This is game food truck pup ก็เกมนี้นะมันก็ เอามันอาบน้ำมันไม่ยอมอาบ ก็มันเป็นเกมเหมือนขายแพนเค้กเอ้ยเครปเย็นปะมันเหมือนเครปเย็นอะ เออเราคิดว่ามันคือเครปเย็น อันนี้ร้านมืดใช่ไหมไม่มีลูกค้าเลยลูกค้าตรงนี้มันเป็นศูนย์ใช่ไหมเราก็ต้องคลิก ไปที่เจ้าของร้านปุ๊บตัวเมนหลักเราแล้วเราก็แจกคูปองไอ้ตรงเนี้ยมันคือเหมือนแจกคูปองอะแต่ทีเนี้ยเราเราเราขี้เกียจรอลูกค้าเดินไปเดินมาเราก็ทำเงี้ยกดกลับไปกลับมา เพื่อที่จะได้ลูกค้า ไม่ต้องรอมันเดินจากมุมซ้ายแล้วมุมขวามาเงี้ยเราก็เลยต้องทำงี้ อ่าขายโฆษณาอีกแล้ว อืมอ่ะขายไปไม่เป็นไร ห้าวิ ทีนี้มันก็จะมีลูกค้ามาใช่ไหมพอมันมีลูกค้ามาเนี่ยเรามีเก้าอี้นั่งให้มัน อ่ะ ก่อนหน้านี้เราซื้อของไปแต่ว่าเราไม่ได้อัดให้ดูก็คือเราก็ต้องรับของก่อน ดูนะว่าเราซื้อพรมมาทีนี้เราก็มาตกแต่งร้านเรากัน เราก็มาตกแต่งร้านของเราเรากดที่โซฟาแล้วเราก็มาตรงนี้ ทีนี้เราก็มีทีวีที่ยังไม่ได้ตั้งถูกต้องไหมเราก็มาเซตบนนี้ก่อนเลยว่าเราจะตั้งไว้ตรงไหนกันแน่นะ ทีนี้เราก็อยากให้มันเซตไว้ตรง หมุนหน่อยหมุนหน่อยโอเค ได้ไหมอ่ะไม่ได้ คือมันไม่มีเก้าอี้ตั้งอ่ะมันแล้วมันตั้งได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะเราเซตไปแล้วกันไม่เป็นไรหรอก เออเซตเซตไปเหอะช่างมัน เสร็จแล้วมันเหลืออะไรอีกอะ ที่เราเพิ่งซื้อมาพรมใช่ไหมก็ต้องมาดูเนี่ยตรงเนี้ยสัญลักษณ์พรม เซตเซตตรงไหนจ๊ะ เซตตรง ตรงนี้ก็ไม่ได้เออตรงนี้ได้นี่นา ก็เซตได้นี่เออได้ได้ได้เอางี้เอาไว้ตรงนี้เซตเออสวยอยู่สวย มันก็แปลกๆอยู่นะ เออเอาตรงนี้เซต ก็กู๊ดอยู่นะ แต่ทีวีมันไม่ค่อยมันขัดตาไงก็ไม่รู้ว่าทีวีอะหมุนหน่อยแล้วกัน อึบอึบอึบขยับขยับ ขยับขยับขยับเซ โอเคเซต ดูทีวีหัวเตียงขนาดนั้นเลยเชียเออไม่เป็นไรอ่ะได้แล้ว ทีนี้ เราทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมาดูตอนนี้มันมืด เราเปิดร้าน ตอนนี้เราก็มาดูที่เมนหลักตัวเรา เราก็กดดู เราซื้อสตรอเบอรี่เพิ่มตืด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 เราซื้อสตรอเบอรี่เพิ่มได้ รำคาญเวลา เวลามันแย่งกันนั่งอะ นั่งกันคนละมุมไปเลย เออ ทำไมต้องไปหลบมุมนั่งไม่เข้าใจ หมุนหน่อยละกัน เซต เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เซต นั่งตรงพุ่มไม้ เซต นั่งตรงนี้ เอาใหม่ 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 เออ งงงจัง คนเล่นก็มึนๆ เอาตรงนี้ก็ได้ เซต เออ เก้าอี้นั่ง นั่งนั่งไปเถอะ จะให้ลูกค้าดูทีวีเหรอ ตลกแล้ว อายะลงมาดูก็ได้ อ่ะ ให้ลูกค้าดูทีวี มันตั้งบนนี้ได้ไหมนะ เอ้ย มันตั้งบนนี้ได้ทุกคน มันตั้งทีวีดูได้นะ งั้นเราขอย้ายนี้ได้ไหมอ่ะ เราเซตเราย้าย ย้ายเก้าอี้ เรารำคาญการแจ้งเตือนมากเลยอะ แต่เราช่างมันเถอะ เซตนั่งด้วยกัน ปึ๊บ ดูทีวี อะ ให้ลูกค้าดูทีวี ไม่มี ไม่มีที่ ที่นั่งรอด้วยนะ ก็ดูดูไปงั้นแหละ เดี๋ยวค่อยมาอยู่บนรถละกัน อยู่ตรงนั้นไปก่อน เสร็จแล้ว แล้วกดกลับ ไม่มีอะไรที่เราซื้อแล้วนะ เออ แค่นั้นแหละ ลูกค้าเหลือสามคนที่จะต้องรับออเดอร์ ดูซิว่าพลังงานในการ แปดสิบแปด ก็อาบน้ำได้อยู่นะ อาบอาบไปเถอะ <laughs> ไม่มานั่งตรงนี้ล่ะ เนี่ยนั่งตรงเนี้ย ทำไมอ่ะ ไม่นั่งนี้หรอ นั่งบนโต๊ะไม่ได้หรอ เพราะอะไรอ่ะ ไปเรียกลูกค้าก่อน ตึ๊ดตึ๊ด ถ้าเราไปดูด่านอื่นแล้วกัน คิดจะเห่าทำไมเรา นี่เราไปดูด่านนี้ ปึ้ง ด่านนี้เรามีด่านนี้ด้วยนะ ตอนนี้เราไอหมาตัวนี้อยู่ด่านนี้ แต่ตอนนี้เราจะไปด่านนี้ เราจะไป เราซื้อพนักงานเพิ่มได้แล้วว่าน่ารักจัง เอาตัวไหนดีอ่ะ ตัวนี้ก็ได้ เอามาอยู่ร้านไหนอ่ะ ร้านนี้เพิ่มได้ยังอ่ะ ไม่ได้ mission พนักงานพาร์ทไทม์มาเพิ่มเหรอ ตึ๊ด เราจะย้ายไปดูด่านนี้ พนักงานเราไม่แต่งตัวเลยร้านเนี้ย ไปดูดิคลังเสื้อผ้าเรามีอะไร ไม่ใช่เอาตัวนี้ เอานี้เซต เออ น่ารัก นี้มีไหม ไม่มีชุดด้วย ซื้อชุดให้นางดีไหมเนี่ย ดูโฆษณาอีกแล้ว เอาแค่นี้ก่อน ดีไหมวันนี้ แจกก่อนก็ได้ ผลไม้เต็มไหม ก็เต็มตลอดนี่ เพราะว่าเราไม่ได้แจกลูกค้าเลย ปึ๊บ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  สิบเจ็ดมันรับได้ยี่สิบสามเอาทิ้งไว้แล้วก็ได้ไม่เป็นไรอะ พนักงานเราอาหารเต็มอิ่มไหมอะ ก็โอเคนะพนักงานที่นี่แต่ที่ ตอนนี้เราจะเห็นว่าร้าน ตอนนี้จะเห็นว่าร้านเนี่ยมันมีลูกค้าอยู่ใช่ไหม แล้วก็ ตอนนี้มันจะเหลือแค่สองคนที่จะต้องทำออเดอร์ตรงเลขสีแดงตรงนั้น คือคือสองคน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นใช่ไหม เราก็ต้องมีการแจกคูปองมัน เราก็ต้องไปที่ไอตัวเนี้ย ไอตัวเมนหลักเรา แล้วเราก็เดินแจก ปึ๊บปึ๊บ เดินแจก ที่เรากดสลับไปสลับมาจริงๆ เป็นเพราะว่าเราขี้เกียจรอมันเดินมา เราก็เลยกดอย่างเงี้ย ได้เจอเลย กดส่งเลยอย่างเงี้ย จริงๆเรารอเดินไปเดินมาอย่างงี้ก็ได้ เนี่ยรออย่างเงี้ย แต่มันมันช้าไง ขี้เกียจรอไง เนี่ย อย่างเงี้ยมันขี้เกียจรอ อันนี้มันก็คือแจกใบปลิวนะ สิบห้าคนอะ อีกหน่อยละกัน อ้าว ขายโฆษณาเก่ง อืม ปุ้งจ้ะ อ่ะไปต่อ อันนี้ลูกค้าก็เต็มเลย เรารำคาญมันยืนออกกันหน้าร้าน จับมันออกมา จับมันออกมาเดี๋ยวมันก็เดินไป มันก็เดินไป ทีนี้เราเห็นว่ามันลูก เออ มันมีเก้าอี้ตัวเดียวใช่ปะ เราสามารถซื้อได้นะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคือที่อาบน้ำ เออ น่ารัก เก๋อยู่ เก๋นะครับ แล้วก็ดูซิว่ามีเก้าอี้ให้อีกไหม อันนั้นมันคืออะไรเอ่ย นี่คือเตียงไม่เอา อันนี้ทีวีไม่เอา ไม่เอา ไม่มีเก้าอี้เลย เอางี้ดีไหมอ่ะ สี่ร้อย เอางี้ดีกว่า อ่ะ จะเห็นใช่ไหม มันจะเป็นสิบนาทีใช่ไหม ทีเนี้ย เราต้องการให้ขนส่งอ่ะ เอ็กเพรสมาประมาณ มาส่งเลยอ่ะ เราก็ต้องกดตัวนี้ดูโฆษณามัน เพราะว่ามันเป็นเกมขายโฆษณาไง อย่างที่เราบอกทุกคนไป เราก็ต้องทนดูโฆษณาไป ดูแล้วมันไม่ใช่เกมที่เราจะต้องมานั่งซื้อ เติมเงินซื้ออ่ะ เราก็ทำงี้ไปได้เรื่อยๆ กัดฟันทนรอไปจ้า ทีนี้ปิด เห็นไหมเวลามันก็จะเหลือศูนย์ปุ๊บ จากเวลาสิบนาทีอ่ะ มันก็จะเหลือประมาณนี้แหละ ทีนี้ถามว่าอันอื่นมันก็น่ารักอะ แต่มันไม่มีความจำเป็นต้องใช้ตอนเนี้ย ก็ยังไม่เอา รู้ไหมว่าไอ้รถรถที่มันมาส่งเนี่ยมันก็คือ delivery เพราะว่าไอ้ตัวพนักงานของเราอะ มันค่า มันหิวไง มันก็เลยต้องสั่งอาหารมากิน มันก็จะไปนั่งกิน ลูกค้าก็คือต้องรอวนไป หรือไม่เราก็ต้องไปทำออเดอร์แทน แต่เราจะไม่ทำ เพราะว่าเราขี้เกียจ เรา เราทำก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ผลไม้เรามีแค่นี้ใช่ไหม ขอเติมหน่อยละกัน ผลไม้มีแค่นี้ เติมกล้วย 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 เติม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ปุ๊บ เสร็จแล้ว มาดูไหม้ไหม กล้วยสอง แอปเปิล อ่ะ แจกจ้า แจกจ้า เห็นไหม พอเรามาทำปุ๊บ พนักงานมันชอบมาแย่งทำ อันนี้เราไม่รู้ว่ามันมาแย่งเราทำหรือว่ายังไง เราก็งงเหมือนกัน นี่เราเติมกล้วย เราเติมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ แล้วเราก็เติมกล้วย กล้วย กล้วย ให้เต็ม เก้าเก้าไปเลย เนี่ยมันหมดไวอยู่นะ มันหมด มันมีของขวัญอะไร ดูโฆษณาได้ตังค์ อ่ะ ดูไป ยี่สิบห้าวิ ยี่สิบสาม เราก็รอ รอ ระหว่างรอ เราก็แป๊บเดียวแหละ มันก็เวลาหมด ก็เล่นเพลินๆนะ ระหว่างช่วงที่กักตัวอยู่บ้าน มันก็เกมน่ารักดีเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว จริงๆเราอยากซื้อเก้าอี้นั่งอยู่ เมื่อกี้เราได้ซื้อมาหรือยังนะ เราขอไปดูก่อน อ่า อันนี้ก็คือว่าที่เราซื้อมาเมื่อกี้เก้าอี้ที่ให้ลูกค้านั่งอ่ะ เราก็มารับกดรับเลย เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปที่คลังเรา เราก็ไปดูตรงโหมดเก้าอี้ก็คือโหมดนี้ใช่ไหม เราก็เอาเก้าอี้มาตั้งให้ลูกค้าเรา เราจะให้ลูกค้าเรา